สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก และทะเลอันดามันจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันพนิดาคุพิทักษ์พงศ์ สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามดูกันค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก และทะเลอันดามันค่ะ ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ โดยจะเกิดได้ในบริเวณจังหวัด พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ระหว่าง สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส เรามาดูคลื่นลมกันค่ะ ในบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน